สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อิกคิวซา พาหลอน และวันนี้นะครับเราอยู่กันใน EP ที่ 4 เราอยู่กันใน EP ที่ 4 นะครับท่านผู้ชมก่อนดูคลิปอิกคิวซาพาหลอนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอิกคิวซัง channel ด้วยนะครับพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลย Let's go เรื่องที่ 1ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า ผีนางรำ เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนั้นผม ไปงานนะครับไม่รู้งานอะไรนะครับมันเป็นงานหนึ่งนะครับนานแล้วผมจำไม่ได้ แล้วระหว่างผมจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับ มันจะมีเป็นศาลนะครับท่านผู้ชม เป็นศาลเก่าครับแล้วก็มันจะมีเป็นพวกไอชุดมโนราและพวกนี้เขาเอามาถวายนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ไปจับชุดมโนราอันนั้นนะครับท่านผู้ชม ไปจับแล้ว ผมก็ไม่รู้นะครับไปจับอยากรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมผมก็ไปจับ แล้วพอระหว่างทางกลับบ้านตอนนั้นทางก็เปลี่ยวนะครับเปลี่ยว ไม่มีนะครับไม่มีคนไม่มีอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมไอ้ไฟก็มืดนะครับตอนนั้นนะครับและผมนั่งอยู่นะครับคุณผู้ชม ผมนั่งอยู่ในรถแล้วด้วยก็เอาสมมติตรงนี้เป็นกระจกกระจกรถใช่ไหมครับกระจกรถนะครับและผมนอนพิงกระจกอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วระหว่างสายตาตอนที่ผมพิงแล้วมันก็จะเหลือไปแบบมันจะเป็นแบบ เบาๆ เป็นผู้หญิงนางรำนะครับ เป็นผู้หญิงนางรำนะครับใส่ชุดเหมือนกับไปที่ผมไปจับเลยนะครับยืนรำนะครับรำแบบ เป็นผู้หญิงอายุแก่นะครับประมาณ80กว่านะครับ70กว่า80แล้วนะครับท่านผู้ชม เขายืนรำอยู่นะครับแล้วบังเอิญตรงกับที่ผมไปจับนะครับก็จบไปนะครับกับเรื่อง ผีนางรำนะครับเดี๋ยวเราไปเรื่องที่2กันเลยครับไปกันเลย เรื่องที่2นะครับผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า ผีชุดขาว เรื่องนี้ครับตอนนั้นนะครับผมนั่งรถเครื่องกลับมาจากเที่ยวงานวัดนะครับท่านผู้ชมนั่งมากับพ่อนะครับท่านผู้ชมนั่งกลับมาจากเที่ยวงานวัดแล้วมันจะเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แล้วโรงเรียนแห่งนั้นนะที่เขาบอกมันมีประวัติ เป็นแบบเหมือนเป็นประวัติแบบ ผู้หญิงโดดตึกอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นโรงเรียนที่ร้างแล้วนะครับท่านผู้ชม ระหว่างทางขับรถกลับมันเป็นรถเครื่องนะครับท่านผู้ชมระหว่างทางรถกลับนะครับผมก็นั่งนะครับนั่งปกติเลยแล้วก็หันไปดูหน้าโรงเรียนนะครับ มันเห็นเป็นผู้หญิงอะผู้หญิงชุดขาว ผมแบบยาวๆหน่อยปิดหน้าเดินเบาๆเดินเดินตะคุ่มตะคุ่มเป็นเดินตะคุ่มตามไปเดินอยู่ บนตึกนะครับ ชั้น3มันไม่ใช่ผู้หญิงทั้งตัวมันเป็นเงาอะครับ ผมยาวๆเป็นเงานะครับท่านผู้ชม แล้วจากนั้นผมก็รีบไปพ่อขับไปเลยนะครับท่านผู้ชม มันเป็นเงาอ่ะ พูดง่ายๆคือเป็นเงาแบบ มันดูเป็นผู้หญิงแต่มันไม่ใช่เป็นตัวมาเลย มันเป็นเงานะครับท่านผู้ชม เดินตะคุ่มตะคุ่มเป็นหัวปิดแบบนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องที่2นะครับ ก็จบไปแล้วครับกับ เล่าเรื่องผีนะครับท่านผู้ชม อิกคิวซาพาหลอน EP 4ก็จบไปแล้วครับอิกคิวซาพาหลอน EP 5จะเป็นคลิปเล่าเรื่องผีอะไรรอติดตามชมนะครับ ขอลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องอิกคิวซัง channel ด้วยนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเชื่อปุ๊ดปุ๊ดให้ถึง300 sub นะครับบ๊ายบายฮู้